สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 21 เมษายน 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอดนางฟ้าราศีมังกรนะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 4 หลุดไปทุกท่าน หวยออก 22785 ย้อนไปอีกงวดคำนวณได้เลข 6 ก็เข้าทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ งวดที่ออก 68736 ถัดไปอีกงวดหนึ่งคำนวณได้เลข 2 ก็ลงไปด้านล่างนะครับ งวดที่ออก 56332 ครับ สามงวดหลังสุดเข้า 2 หลุดไป 1 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรคำนวณของแอดนางฟ้าได้ 2 ทุกท่านได้ 2 ตัวเดียว ก็มาลุ้นกันนะครับ 2 จะมาไหม ยังอยู่กันที่สูตรคำนวณของแอดนางฟ้าราศีมังกรนะครับ ใบนี้เด่นรสนเลขเด่นแบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ใบด้านบนตรงกลางนะครับ สูตรคำนวณของแอดนางฟ้าได้ 459 หวยออก 227 ครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 349 นะครับ 349 ทางเดินเลข 8 งวดหลังสุดหลุดไป 2 เข้า 6 งวดนะครับ จัดไปครับ ใครตามสูตรนี้ของแอดนางฟ้าราศีมังกร เด่นรสนเลขเด่นแบบ 3 ตัวนะครับ งวดใหม่ได้ 349 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของอาจารย์คูเมือง อาจารย์คูเมืองคำนวณได้เลข 2 ทุกท่าน ได้เลข 2 นะครับ แนวทางเด่นบนตัวเดียว มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยใบนี้สูตรคำนวณหลักร้อย มีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูด้วยนะครับ ใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข2หวยออก227ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ หลักร้อยสูตรนี้ของอาจารย์วันชัยคำนวณได้03567ทุกท่าน03567ต่อมาก็จะเป็นหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้ามีเลข2นะครับ แล้วก็แถมเลข7มาด้วย ส่วนแนวทางงวดใหม่ อาจารย์วันชัยคำนวณได้3 4 5 6 7 8ครับ3 4 5 6 7 8ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบน10หน่วย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี7เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก227ส่วนแนวทางงวดใหม่ คำนวณได้9012ทุกท่าน9012ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็มีเลข7เข้าหลักหน่วย แถมเลข2มาด้วยนะครับ ส่วนงวดใหม่คำนวณได้01789ทุกท่าน01789ต่อมาก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยเลขเด่นแบบ2ตัวนะครับ งวดเก่าของอาจารย์คำนวณได้7กับ9ก็จะมีเลข7ที่เข้านะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ ไปฝั่งทางขวาอาจารย์วันชัยคำนวณได้9กับ1ทุกท่าน9กับ1ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบ2ตัว งวดเก่าคำนวณได้5กับ1ก็จะมีเลข5เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก85แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้3กับ9นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่านพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้นะครับ เด่นล่างอีกรูปแบบหนึ่งของอาจารย์นะครับเป็นสูตรคำนวณแบบ2สูตร มาพร้อมกับตัวชนเด่น งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข5ก็เข้านะครับหวยออก85ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้39ทั้ง2สูตรเลยครับ ตัวเด่นก็คือ39ทุกท่าน แนวทางเด่นล่าง ของอาจารย์วันชัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ4สูตร งวดที่ผ่านมาชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข5เลขชุด2ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นก็มี58นะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ ก็คือใบฝั่งทางขวา ได้ตัวชนเด่นแบบ4ตัวนะครับมี3098ทุกท่าน3098ส่วนชุด2ตัวอยู่ด้านล่างของอาจารย์ที่ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี30 39 38 09 08แล้วก็98ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบ3ตัวของแอดกัปตัน แอดกัปตันคำนวณได้468นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางหน่วยล่างเลขเด่นแบบ4ตัวงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มีเลข5เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก85ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ แอดกัปตันคำนวณได้0468ทุกท่าน0468ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า เป็นข้อมูลจับชุดล่างนะครับอาจารย์บอกว่าเป็นสูตร2ทุกท่านสูตร2สูตรก็อยู่ด้านบนนะครับได้7913กับ26ชุดที่อาจารย์มัดให้อยู่ด้านล่างนะครับ มี12 16 32 36 72 76 92 96 93แล้วก็71แนวทางจับชุดล่างสูตร2มาต่อกันที่แนวทางของ Jnet นะครับใบนี้สนล่าง3สูตร มาพร้อมกับตัวชนเด่นครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ตัวชนเด่นตัวเดียว ก็คือเลข5ทุกท่าน5ก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก85ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้39 39แล้วก็03ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข3นะครับ แนวทางของ Jnet มาต่อกันที่แนวทางสนล่างแบบ4สูตรนะครับ4สูตรของอาจารย์ก็จะมี95 39 39แล้วก็69ใบนี้ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข9ถูกทัน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดเจนะครับใบนี้เป็นข้อมูล2ตัวด้านล่างนะครับ สูตรก็อยู่ด้านบนครับส่วนชุดที่ จับมัดเข้าคู่ก็จะอยู่ด้านล่างใครชอบก็ แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ส่วนใบนี้จะเป็นสูตร2ตัวด้านบนนะครับสูตรอยู่ด้านบนนะครับได้579กับ802มัดกันแล้วได้58 50 52 78 70 72แล้วก็98 90 92ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางล่างชุดเต็มของแอดคม งวดที่ผ่านมาใบตรงกลางนะครับผมก็ลงให้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มี58เข้าตัวกลับ ย้อนไปอีกงวดมี36เข้าตรงๆงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 2/5 2568 จัดไปทุกท่าน สังเกตให้ดีจะมีชุดที่อาจารย์ไฮไลท์สีเน้นมาให้เพิ่มเติม ก็จะมี82 83 92 93แล้วก็98ครับ ต่อมาจะเป็นชุด2ตัวกระดาษขาว งวดที่ผ่านมาเข้า2ชุดทุกท่าน มี58กับมี72มือออก22785ทางเลขของอาจารย์6งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายมือ จัดไปทุกท่านใบเต็ม 2/5 2568 ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลข4กับเลข5นะครับ ชุด2ตัวกระดาษขาว ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์9นะครับมา2คู่ในแถวเดียวกัน งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ2พฤษภา68ครับ มาต่อกันที่แนวทาง ร้อยบนปี2รูปแบบนี้ทุกท่านเลขเด็ดแบบ2ตัว งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับสูตรหลักร้อยใบนี้ อาจารย์คำนวณได้2กับ8ก็จะมีเลข2นะครับเข้าหลักร้อย ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้2กับ6ทุกท่าน2กับ6แนวทางเด่นหลักร้อย V2 เลขเด่นแบบ2ตัว มาต่อกันที่แนวทางเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาแอดชนะพลคำนวณได้เลข 0 นะครับ ได้เลข 0 ก็ผ่านทุกท่าน หวยออก 227 ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แอดชนะพลคำนวณได้เลข 9 นะครับ ได้เลข 9 แนวทางเลขไม่น่ามาบน 2 พฤษภาคม 2568 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ